แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป เวลาเทนะ เทน้ำต้องเทแบบนี้ด้วยไม่ใช่ฮึบโทษนะ ต้องให้มัน อ่ะ ฝากไปด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชิมข้าวเปิ๊บกับก๋วยเตี๋ยวแบนะคะ ที่ร้านยายเครื่องกันนะคะ มีสาขาเดียวในโลกนี้เลย เพราะว่าป้าไม่ยอมไปเปิดที่อื่น วันนี้เดี๋ยวขอเชิญป้าป้ารัตดานะคะ ต้องเรียกพี่รัตดาเจ้าของบ้านโฮมสเตย์ของเรานี่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ให้พี่รัตดาแนะนำดีกว่าว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ อันนี้เป็นพระเอกนางเอกนะคะ ครับก๋วยเตี๋ยวแบข้าวเปิ๊บเนี่ยค่ะ เป็นพระเอกนางเอกของไออาหารถิ่นบ้านนาต้นจันทร์ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคนไหนมาถ้าไม่ทานไม่ถึงนาต้นจันทร์ค่ะ ต้องมาทานที่นี่ค่ะ ค่ะ
และที่จะมาอีกอะไรนะคะข้าวพันอะไรนะ
เออข้าวพันพันรวมค่ะเป็นพันโอพันซุป
อืม
พันไข่ พันพริกค่ะ มีมีสี่อย่างค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอีกอย่างนะคะ ให้ชิม
อืม
เป็นเป็นเป็นพระเอกนางเอกค่ะนั่นเป็นนางรองค่ะแต่เป็นแป้งแป้งที่ทำจากข้าวเปิ๊บค่ะที่จะเป็น
อืม ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวให้พี่ระดาแนะนำโฮมสเตย์พี่ระดาเลย
อ๋อ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
<laughs> โฮมสเตย์ป้าเหรอคะ
ค่ะ
อยู่หน้าโรงเรียนเนาะ อยู่หน้าโรงเรียนบ้านนาต้นจันทน์นะคะ โฮมสเตย์ป้ารัตดาค่ะ ก็รองรับแขกได้ประมาณสิบสามท่านค่ะ ต่อหนึ่งหลัง มีห้องน้ำสามห้อง มีห้องนอนสี่ห้องค่ะ
พักสบายนะคะ เมื่อคืนนอนมาแล้ว
พักสบายไหมคะ
สบายค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะนอนกันสองคืนมาแล
ค่ะ อันนี้เป็นพันหมี่ค่ะ
้ว
อันนี้เป็นพันหมี่
อ่า พี่รัตดาแนะนำเลย
อ่าอันนี้เป็นพันหมี่นะคะ เป็น เป็นจะทำมาจากแป้งข้าวเปิ๊บอะค่ะ เรามาทำตากแห้ง แล้วก็มาคลุกหมี่ แล้วก็เอามามวนค่ะ แล้วก็ไปอบนิดหน่อยค่ะ ให้มันนิ่มค่ะ จะได้อร่อยค่ะทานง่าย
เหมือนเมื่อเช้าที่ทานที่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะเมื่อเช้าทำเป็นแบบแห้งค่ะเรายังไม่ได้มวนหมี่
อืม
อันนี้มวนหมี่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มาอบด้วยมันจะนิ่มค่ะ
อื
อื
ค่ะ
มค่ะ
ม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมาทานข้าวเปิ๊บสไก่
ตอนนี้นะคะ คุณน้อยกำลังชิมก๋วยเตี๋ยวแบคุณน้อยคะ
คะ
ลองแนะนำก๋วยเตี๋ยวแบสิคะรสชาติเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
ลองทานให้ เป็นไงคะรสชาติ
อร่อยค่ะ อ ออกหวาน ๆ แล้วก็เราบีบมะนาวเข้าไปมันเปรี้ยวอร่อยค่ะ
อืม
แล้วก็มีแคบหมู ก็มีหมูแดง นิ่มดีค่ะ หมูแดง อร่อย
รสชาติถูกปากไหมคะ
ถูกปากค่ะ เยี่ยมค่ะ
คุณได้ชิมอะไรอยู่คะ
ข้าว
อันนี้หมี่พันค่ะ
หมี่พันค่ะ
ลองชิมสิคะรสชาติเป็นยังไง
ค่ะ
ไหนดูสิคะข้างในหมี่
ก็ใช้ได้ค่ะ ข้างในเป็นหมี่
อืม
ข้างนอกจะเป็นแป้งที่เขา ทำจากข้าวแล้วก็ผสม น่าจะมีพริกด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็มีแครอท แล้วก็มีงา
อืม อืม
รสชาติจะ เผ็ด ๆ นิด ๆ แต่ก็รวม ๆ กันแล้วก็ โอเคค่ะ
อันนี้อะไร อันนี้นั้นเหรอ
นี่อะไรคะ
มันเป็นสีม่วงอ่ะ
ข้าวอบ
ข้าวโอบ
มันคือข้าวโอบแหละ แต่ว่ามันรวมๆกันไม่รู้เป็นรสอะไร
แต่ว่าเอาหมี่เอาหมี่อันนี้ด้วย
อ๋อน่าจะเป็นอัญชันนะ
เนี่ย
อ๋อ จะมีเป็นหมี่ข้างใน
ชิมไหมคะเมลี่ลองชิมไหมคะ
ชิม อันนี้น่าเป็นพันพริก
อ่ะเมลี่ชิมหน่อย
ข้างในเป็น
กัดดิลูก
ข้างในเป็น
อ๋อมันกันมา
เป็นแป้งข้าวเปิ๊บ
เหมือนกับข้าวเปิ๊บ ข้าวพันธุ์อันเนี้ย แต่แค่เอาแป้งอันเนี้ยมาห่ออีกชั้นหนึ่ง
อืม
เป็นไงคะ
อืม
อันนี้ดีเพราะว่าเผ็ด
อื้อฮือ
เดี๋ยว
ไงคะ
อันนี้ดีค่ะ อร่อย มันจะได้หลายรสชาติ
อืม อืม
เผ็ดๆ นิด ๆ ค่ะ
ค่ะ เรามาดูกันใกล้ๆนะคะ น่าจะอร่อยจริงนะคะ ดูจากคนชิมแล้ว
อร่อยอร่อยมาก